นี้นะครับผมขนาดห้าไร่ติดถนนลาดยางเลยเส้นดำๆแบบเนี้ยขนาดแปดเมตรกว้างๆเลยนะครับผมนะเดินทางสะดวกมากออกไปตรงเนี้ยสามกิโลครึ่งถึงถนนสี่เลนเส้นสามสองสองอูยาดอนเจดีเลยครับแปลงนี้เลยคือแปลงนี้ที่อยู่ด้านหน้านะครับผมแปลงนี้ขนาดห้าไร่เป๊ะนะห้าไร่เต็มๆเลยอยู่ที่ตำบลไร่รถนะครับผมอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะอ่าห้าไร่เป๊ะยกแปลงสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเฉลี่ยแล้วไร่ละห้าแสนเจ็ดนะครับผมนะอ่าสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์เจ้าของที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะหรือว่าใครสงสัยก็จะโทรมาที่เบอร์ข้างบนก็ได้นะครับผมนะเป็นเบอร์ของทีมงานเราจะอำนวยความสะดวกนะครับผมตอบคำถามให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะบางทีเจ้าของเขาไม่ว่างเจ้าของเขาติดธุระนะครับผมนะเจ้าของเขาเลยฝากฝังทางทีมงานนะแต่ละแปลงอ่ะทีมงานคัดมาหมดแล้วนะครับผมนะเราจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยเราก็เลย ก็เลือกเอาเลยเลยว่าจะโทรเบอร์เจ้าของหรือจะโทรเบอร์เรานะครับผมนะแล้วแต่เลยนะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องเข้าราวกันต่ออ่ะหน้าแปลงนะครับผมนับ นับจากเสานี้เลยนะเนี่ยนับจากเสาเนี่ยลากไป ลากไปถึงเสานู้นนะครับผมนะยี่สิบห้าเมตรติดลาดยางเนี่ยเส้นใหญ่ๆแบบนี้ยี่สิบห้าเมตรลึกลึกลงไปตรงนู้นเลยนะ สองร้อยเมตรครับผมนะลึกสองร้อยเมตรแต่ด้านหลังอ่ะด้านหลังมันจะบานออกเป็นห้าสิบเมตรนะอ่าด้านหลังมันจะบานออกนะแต่ว่าด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยยี่สิบห้าเมตรนะครับผมนะด้านหลังอ่ะมันจะยังไม่ได้ถมแต่ว่าด้านหน้าน่ะถมหมดแล้วเนี่ยถมเท่าถนนลาดยางดำๆนี้เลยเนี่ยเนี่ยถมระดับเดียวกันเลยนะครับผมด้านหน้าอ่าส่วนด้านหน้าเนี่ยมันจะถมประมาณสักหนึ่งไร่ไร่กว่านะครับผมคะเนด้วยสายตานะคะเนด้วยสายตาถมไร่กว่าแต่ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นนาเก่านะครับผมนัดละด้านหลังจะเป็นนานะด้านหลังจะเป็นนาเก่านะครับผมนะสุดขอบต้นมะม่วงนะครับผมนะรูปทรงก็จะเป็นอย่างที่ขึ้นให้ดูนะครับผมนะเรื่องดินเนี่ยดีมากนะครับผมแปลงนี้คือเอาดินดำคือเอาหน้าดินอ่ะคือเอาหน้าดินอ่ะมามามาถมเลยนะครับผมนะก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะหน้าดินมันก็คือจะปลูกพืชปลูกผักเนี่ยก็คือแจ๋ว มันเป็นดินร่วน นะมันเป็นดินร่วนมันเป็นเป็นมันเป็นดินดีอ่ะเพราะว่าแถวนี้มันคือดินนานั่นแหละนะครับผมนะมันเป็นดินร่วนปนดินเหนียวนะเพราะว่าขอบขอบเห็นไหม เป็นนาหมดเลยเห็นไหม เขียวๆเนี่ยเป็นนาหมดเลยฝั่งนู้นก็ทำโคกหนองนาไว้นะครับผมนะ อ่าน่ะนะเป็นนาฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนผลไม้แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นสวนอะไรผมมองไม่เห็น แต่ว่าเขาปลูกทำร่องสวนอยู่นะตรงข้ามนู้นก็เป็นนาข้างๆก็เป็นนา เอ่อไม่ต้องห่วงเรื่องความเปลี่ยวนะไม่ต้องห่วงเรื่องความเปลี่ยว เอ่อรถบ้านคนเยอะแน่นอนเพียงแต่ว่าหน้าแปลงนะยังไม่มี ไฟฟ้าผ่านนะเอาบางคนงงว่าทำไมเออถนนลาดยางก็เส้นใหญ่คนก็ผ่านเยอะทำไมไม่มีไฟฟ้านี่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมไฟฟ้านะมันจะอยู่สุดตรงนู้นนะเห็นบ้านคนตรงนั้นไหมครับผมไม่ห่างจากแปลงที่ดินเลยนะเราสามารถลากมาได้เสาประมาณสักสองสามต้นนะครับผมเสาประมาณสักสองสามต้นแปลงนี้มันอยู่เขตตำบลไร่รถเนี่ยฝั่งนู้นเป็นตำบลไร่รถนะครับผมนะฝั่งนี้ เป็นตำบลสักกระโจมนะซึ่งเสาไฟของตำบลสักกระโจมก็อยู่มาสุดอยู่ตรงนู้นอะนะเหมือนมันยังไม่มาบรรจบกันสักทีอะเพราะว่าตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มีบ้านคนนะนึกภาพออกไหมครับเนาะถ้ามีบ้านคนเราก็ขอต่อมาได้เลยเราก็จะเชื่อมกันทั้งสายฝั่งนู้นนะบ้านคนเยอะฝั่งนี้ก็บ้านคนเยอะนะครับผมเพียงแค่ว่ามันยังไม่ได้ผ่านหน้าแปลงเพราะว่ามันยังไม่มีบ้านคนไงนะถ้ามีบ้านคนเขาก็ดึงดึงดึงมาให้เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะอ่าแปลงนี้ก็อธิบายให้ครบเลยแล้วด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม เรื่องน้ำ เรื่องน้ำเอ่อใช้ ในการเกษตรอ่ะนี่ดูหน้าแปลงเนี่ยมันติดคลองสาธารณะนะมันติดคลองสาธารณะเส้นนี้ เนี่ยคลองอันเนี้ยมันรับน้ำมาจากคลองมะขามเท่านะครับผมเป็นคลองชลประทานใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยของมะขามเท่านะก็คืออันเนี้ยมันได้น้ำมาจากคลองชลประทานเลยออกไปทางเนี้ยวัดจิกละขาสองกิโลเมตรนะครับผมนะแปลงเนี้ยอยู่ใกล้กับวัดจิกละขาสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมนะใครอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้อยากจะรู้ว่าแปลงเนี้ยมันอยู่คร่าวๆห่างจากชั้นเท่าไหร่ลองจับมาที่วัดจิกลากขานะครับผมตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะมันห่างจากแปลงที่ดินแปลงเนี้ยแค่ประมาณสักสองกิโลเมตรถึงหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับผมลองจับมาดูนะแปลงเนี้ยห่างจากอำเภอดอนเจดีย์นะครับผมอำเภอดอนเจดีย์ที่มีองค์พระนเรศวรนั่นแหละนะครับผมนะที่มีองค์ดำเป็นรูปปั้นองค์ดำขี่ช้างอยู่อ่ะ อยู่ที่ประมาณสักสิบกิโลนะสิบกิโลเลี้ยวขวาออกไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับผมแปลงนี้ห่างจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีแค่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าเดินทางสะดวกแหละแปลงนี้เน้นกับแบบคนอยากได้ที่ประมาณสักห้าไร่นะติดถนนลาดยางเส้นใหญ่ๆมีคลองน้ำนะครับผมเดินทางสะดวกมีเพื่อนบ้านนะครับผมนะไม่เหงาไม่เปลี่ยวนะครับผมอยากมีแปลงไว้ปลูกบ้านนะปลูกบ้านทำสวน ก็ลองมาชมแปลงนี้นะครับผมนะอ่าก็ลองมาชมแปลงนี้ยกแปลงสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นมันเฉลี่ยไร่ละห้าแสนเจ็ดนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเขาทำไว้หลายอย่างนะราคามันจะขึ้นอยู่กับทำเลทรัพย์นะอันนี้แหละครับผมที่ผมบอกเนาะ ฝั่งนี้จะมีรั้ว ฝั่งนี้จะมีรั้วแล้วนะแต่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับผมฝั่งนี้มันไล่ไปตามเขตดินนี้เลยนะครับผมนะฝั่งนี้มันไล่ไปตามเขตดินนี้เลยนะครับผมใครชอบที่ปลูกบ้านนะไม่ไกลกรุงเทพด้วยก็แนะนำแปลงนี้นะครับผมห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับผมนะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตหนึ่งร้อยสิบกิโล ติดถนนลาดยางเส้นใหญ่ๆนะครับผมบ้านชุมชนนะครับผมก็มีนะครับผมอยู่ติดๆกันเลยนะครับผมตลาดนัดอ่าตลาดนัดร้านค้าร้านขายของอยู่ฝั่งใกล้ๆกับแปลงที่ดินเลยประมาณโลสองโลก็เจอนะครับผมนะ ก็ถือว่าแปลงเนี้ยเน้นความสะดวกสบายแล้วกันเน้นติดลาดยางเน้นเดินทางสะดวกเน้นใกล้กรุงเทพ เน้นเอาไว้ปลูกพืชปลูกผักทำสวนนะครับผมอ่ะก็ลองดูนะครับผมแปลงนี้นะครับสนใจนะครับผมติดต่อมาเลยที่เบอร์ ที่อาจจะเบอร์เจ้าของหรือว่าจะเบอร์นี้ก็ได้เลือกเอาได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ นะครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมจิ้มหัวใจให้ด้วยนะครับผมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ